จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็จะมีเทคนิคในการเก็บหอมให้มีใช้ข้ามปีเลยค่ะ เราจะซื้อหอมแบบยังไม่แต่งมาค่ะ แล้วเรานำมาแต่งเองนะ ราคาจะถูกกว่าค่ะ โลละ10 บาท 15 บาทประมาณนี้นะ เรามาผูกหอมค่ะ นี่นะ เราก็ใช้วิธีการแต่งแบบนี้ค่ะ แล้วมัดแบบนี้นะคะ นี่เลย อันไหนไม่สวย นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นพวงที่สองนะคะ เราก็ผูกเลยค่ะ ได้สองพวงแล้วค่ะ เวลาเรามาเข้าคู่กันนะ จับคู่เลยค่ะ แล้วพับค่ะ ใช้หนังยางมัดเลยค่ะ สำหรับหอมนะที่อุ๋ยเก็บมาเนี่ย อุ๋ยเก็บมาได้ 6 เดือนแล้ว อุ๋ยเก็บมาตั้งแต่ที่หอมออกตั้งแต่เดือนมกราค่ะ จนณตอนนี้ค่ะ เป็นเวลา 6 เดือนแล้วนะ จะเข้าเดือนที่ 7 แล้วค่ะ หอมของเรายังไม่เป็นอะไรเลยค่ะ นี่ยังแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะ ก่อนที่เราจะนำมาผูกพวงอ่ะ อุ๋ยเน้นย้ำเลยนะ เราจะต้องเลือกค่ะ เลือกหอมที่ไม่สวยออกหรือเน่าเสียออกก่อนนะ เราถึงค่อยเข้าพวงค่ะสำหรับใครซื้อแบบพวงมาแล้ว ให้เลือกหัวเน่าออกก่อนนะ เราค่อยนำมาเก็บค่ะ เพราะถ้าเพื่อนบอกว่าเรานำมาห้อยเลยแล้วยังมีส่วนที่เน่าเสียอยู่ มันจะทำให้หอมของเราเก็บได้ไม่นานนะ นี่เลยค่ะ เคล็ดลับอีกหนึ่งเคล็ดลับนะ เราจะเก็บหอมแดงให้ได้นานค่ะ จะต้องเก็บหอมแดงในช่วงฤดูแล้งค่ะ ถ้าเราเก็บหอมแดงที่ออกในช่วงฤดูฝนค่ะ นั่นแหละค่ะ จะทำให้หอมของเรานะ มีความชื้นทำให้เก็บได้ไม่นานค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ